เราก็มาขี่รถนะผมหลังจากที่เราไป remap มานั่นเองนะทุกคนนะเฮ้ย เฮ้ย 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 step remap ของพี่นัทเลสซิ่งนะผมรอบประมาณ10,000นะทุกคนนะหมื่นต้นๆเลยอ่ะใช่ไล่น้ำมัน E85 แล้วก็ หมดแล้วล่ะ
ไม่ต้องออกตัว มาแล้วมาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอา เกียร์เมื่อกี้นี่เกียร์สองกูเป็นไรไว้สัตว์ ว้าว
โอเคครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะผมก็คือวันนี้ เราก็มาขี่รถนะผมหลังจากที่เราไป remap มานั่นเองนะทุกคนนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยก็เป็น step remap ของพี่นัทเลสซิ่งนะผมรอบประมาณ10,000นะทุกคนนะหมื่นต้นๆเลยอ่ะใช่ไล่น้ำมัน E85 แล้วก็ หมดแล้วล่ะ
ประเด็นดีเป็นห้าหมดเลย
หมดใช่ประเด็น E85 หมดนะทุกคนนะแล้ววันนี้เราก็มากับคันสุลต่านนะ
เป็นห้าหมด
ใช่ก็คือต้องบอกว่าวันนี้เราก็ไม่ได้แอคอาร์สมาร์ทด็อกก็คือแบบว่าหลังจากที่ห่างหายไปนานก็คือกูขี้เกียจนะทุกคนนะ จริง
อยู่จริงที่จะมี
จริง แบบขี้เกียจจนแบบว่าไปโรงเรียนทุกวันน่ะไอสัตว์ ไอ้นี่ช่องบิน ไอ้นี่ช่องบิน ฮะ
มันก็บิน
กูก็บินเลย ไอ้เหี้ยบินเสร็จแล้วลงคลิปเดียวด้วย
เออ
แล้วค่อยไปลงใหม่
โอ้โห
เฮ้ยเขาจะตีเราเปล่าวะ เฮ้ยเขาจะตีเราเว้ย เหี้ยก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ ที่ปิดนะทุกคนนะไป ใส่หมวกไงวะ
ให้กูรู้จักแบรนด์ FC ด้วยเด้
อ๋อตรงไหนวะ
ตรงบ้านกระแซงอ่ะตรงรถบัสอ่ะ
รถบัสเหรอ
ใช่
ร้านข้าวปุ้นล่ะ
ร้านข้าวปุ้นอันนั้น ไอเอาโชคกูไป โอเคเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงแล้วกันนะเอ้ย ดูดิดูดิ นี่ก็คือการล้อตัดในที่ปิดนะไม่แนะนำไม่ทำนะ แปลกๆว่ะ อย่างสุดอะ
ไป
<laughs> เออ เอาอะ มันคือรอบตัดไวกว่าเราอะ เอ้ยหลุม ไอ้เหี้ยหลุม หลุมเดี๋ยวมันขอไอ้เมี่ยงก่อนนะ แป๊บ โอ้สุดยอดมากพี่มหาก็พ่อคุณแม่หลุม ก็คือเราแบบใส่น้ำมันโชคมาจนมันเด้งนะทีนี้มันก็ไปเติมยางแข็งด้วยนะทุกคน แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วมันก็จะ นะ เข้าใจพี่ว่า เนี่ยระแวงนะระแวงนะ อย่าให้ได้เจอกันบนถนนใหญ่ทีซิ่งเฮ้ย จะไปทางไหนดีวะ โอ้ย ใช่ไม่อยากทำคลิปอะไรก็บอกกันมาแล้วทุกคนนะ นั่นแหละ นี่ทำให้เพราะไม่มีคอนเทนต์ทำเหมือนกันไม่ว่างด้วยแหละตอนเย็นก็ไม่ว่างไปทำงานพรุ่งนี้ไปเรียนไปทำงานด้วยแหละประมาณนั้น นั่นแหละแต่อยากให้ทำคลิปก็ทำมาทำให้ทุกคนดูนะ ก็คือวันนี้ไม่ได้มาทำให้ทุกคนดูนานเลยมาทำให้ทุกคนดู กันนะทุกคนนะเอ้ย เดี๋ยวนึงหมวกน็อกมันดำมืดมากเลย น้องโอ้โหเฮียสงสารรถ โอเคฮะ มาดิใครก็ได้นะ แต่ตอนนี้ให้มันผ่านตรงนี้ไปก่อนเนี่ยแม่งตึงตะตึกตักมากเลยนะ แล้วหมวกกันน็อกกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยกูอยากรู้ เอาแล้วฮะจังหวะนี้ฮะ เอาแล้วฮะ เอาละฮะเปิดไฟเลี้ยวแป๊บเอาละเอาละมาละ ไปเดี๋ยว มันจะไปทางไหนวะ บ้านกระแสงเฮ้ยบ้านน้ำเยีย บ้านน้ำเยียก็ได้ใกล้ดี <laughs> โคตรเสี้ยนอะ นี่ หลังจากที่เราไปหาหมอมาน้ำมันเครื่องก็ไม่เหลือนะครับE85ก็ยังไม่เหลือเลยคนนะ อ้าวจะบวกก็ได้นะทีมซิ่งมาดิมาดิ โอ้เสียจัดอะ มาดิท่าน มาดิมาดิ แบบ บางทีเราไป remap มาก็เพราะว่าของกล่องที่เรา remap ไว้เป็นสเต็ป cam ท่อนะทุกคนนะตอนนั้นเราอยาก cam ท่ออยู่ เพราะว่าเรายังเป็น cam ท่อไงแล้วนี้เราไป53แล้วมันจะไปใช้สเต็ป cam ท่อมันก็ไม่ได้นะ เราก็เลยต้องใช้สเต็ปนี้ไปก่อนเราก็ต้องเปลี่ยน up สเต็ป remap นะทุกคนนะก็คือตอนนี้ก็เป็นสเต็ป remap ก็เป็นสเต็ป53นะทุกคนนะ น้ำมันE85แล้วก็ รอบ10,000นะทุกคนนะใช่10,000แบบเป๊ะเลย เอาไหมล่ะเพื่อนจะเอาไหมล่ะ ไอ้เหี้ยนี่มันเปิดได้ตลอดไงทุกคน ใช่ปะหน้าหันหลังอยู่เอ้ยเบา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  รอบตัดมันแปลกๆเว้ยมันเป็นไรวะ เพื่อน รอบตัดกูแปลกๆว่ะ ไม่รู้มันเหมือนดันมันแบบว่ามันไม่เหมือนมึงอะนะ ใช่ เขาจอดสวิงยิงหรือเปล่า <laughs> เอาเลยไหมล่ะไม่ต้องออกตัว มาแล้วมาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วมาแล้วความสุขความสุขพ่อเอาแล้วพ่อหัวจะแตกเอาแล้วมันจะไหลมันจะไหลซ้ายมาหาเราไหม ไม่มาปะ ตัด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  โอ้ยกก่อนยกก่อนมันไม่ตัด ทำไมไม่ตัดวะกูอยากรู้จังเลยทำไมมันไม่ตัดฮะ คือไปผ่าหมอเนี่ยเขาตัดดีจังเลยมาถึงนี่ไม่ตัดไอ้ก้าแต่ว่าตอนแรกน่าจะไม่ได้ออกตัวมันเลยไม่ตัดมั้ง ใช่ใช่โอ้น้ำมันจะหมดเราจะไปไกลก็ไม่ได้ จะไปซื้อน้ำมันใหม่อยู่ โอ้ อะไรเนี่ย <laughs> อย่าว่า ฮะ กลับเถอะครับแล้วมันสิหมดแล้ว <laughs> ไอ้สักรอบไม่แล้วทีมซิ่ง ไป ไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี่เกียร์สองกูเป็นไรวะไอ้สัตว์ จอดกัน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  จอดกัน ฮะ ไอ้เหี้ยโคตรแรง เกียร์สองกูแม่งเหมือนแตกเลย
ไม่อะไรวะ
เหมือนเกียร์แตกเลยไอ้เหี้ยแม่งกูตกใจหมดไอ้สัตว์ดีนะขับไปได้ก็คือแบบว่ามันแบบเฮ้ยแล้วก็เฮ้ย แล้วก็ขึ้นไปต่อ
แล้วไอ้ กระเป๋าเปิดเมื่อกี้เงินหายวะ
เอ้ยไม่หาย
ไม่หายหรอกไม่เห็นหรอก
ไม่เห็น
นี่
ถ้าหายก็กล้องกูอ่ะ มันจะมึงเคยสับเกียร์แล้วมันล่นลงไหม
เลย
เฮ้ยขากมันลงนี้เลยเด้อ
ตามเกียร์เพิ่มแล้วมันกลับมาเกียร์เดิม
เออ
แล้วก็ค่อยขึ้นไป
นั่นแหละ มันจะเป็นอาการนั้นเลยเกียร์สองกูนึกว่าแตกไปเลยที่เมื่อกี้นี่
นั่นแหละกูก็ขึ้น
เกียร์ดีแล้ววะ นั่นแหละเออไปแล้ว
ไปเลย
9 นาที
ไปได้แล้วออกตัว
เอาตัวเอาตัว
มาจาก
เอาตัวเอาตัวเอาตัว ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ เอาแล้ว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  เฮ้ยสองคนเลย สองคนเลย ไอ้เหี้ยปัดอย่างนี้เลยอ่ะปัดอย่างนี้เลยอ่ะ ก็โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะสงสัยไอ้เหี้ยนี่เซียนนะ ก็ไปละไป ไป ไป